สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตก็ไม่น่าจะมีอะไรที่สำคัญกว่าตัวชีวิตนะ เพราะว่าตัวชีวิตเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องอยู่กับมันทุกเมื่อเชื่อวัน และสิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือการที่เราได้เรียนรู้ธรรมชาติของชีวิต ทุกอย่างเนี่ยมันมีธรรมชาติของมันเอง แต่เมื่อใดก็ตามถ้าเราไม่เข้าใจธรรมชาตินั้น เราก็จะใช้ชีวิตอย่างผิด เหมือนกับคนแทบทุกคนเลยนะอยากจะมีชีวิตที่มีความสุข แล้วก็อยากหลีกหนีความทุกข์ที่รบกวนจิตใจ แต่เอาเข้าจริง ด้วยความที่ไม่เข้าใจธรรมชาติของชีวิตเนี่ย เขาก็ทำผิดกับมัน ทั้งทุกข์ทั้งสุขที่จริง ถ้าเราได้เรียนรู้ธรรมชาติของชีวิตแล้วเราจะพบว่า มันก็เป็นธรรมดาของชีวิตนั่นเอง ชีวิตที่พยายามไขว่คว้าหาความสุข ชีวิตที่พยายามหนีความทุกข์ ที่จริง เหมือนกับปลาที่มัน ไม่ได้อยู่ในน้ำนะ ตัวชีวิตเองเนี่ยมันคือที่นี่และเดี๋ยวนี้ เมื่อใดก็ตามถ้าเรามีสติ กลับมารู้อยู่ เห็นอยู่กับตัวชีวิตที่มันกำลังดำเนินอยู่จริงๆตรงนี้ เราจะรู้เลยว่าชีวิตมันไม่เคยไปไหน มันไม่มีชีวิตจริงที่อยู่นอกเหนือที่นี่และเดี๋ยวนี้อีกแล้ว เมื่อวานวันซืนเมื่อกี้ก็เป็นอดีตไปแล้ว มันตายไปแล้วนะชีวิตที่ผ่านมา มันเหลือแค่ความทรงจำเท่านั้นเอง ชีวิตในอนาคตที่เราใฝ่ฝันถึงไม่ว่าจะเป็นเย็นนี้พรุ่งนี้หรือกี่ปีข้างหน้าก็ตาม ไม่มีความจริงอยู่ในความคิดนั้นอยู่ในความหวังความฝันความหวังนั้น ชีวิตจริงๆที่เรา จะมีได้ก็คือที่นี่และเดี๋ยวนี้เท่านั้นนี่คือชีวิตสดๆต้องถามตัวเองว่าเดี๋ยวนี้ขณะนี้ ขณะที่กำลังดูคลิปวิดีโอนี้อยู่ น้องกำลังหายใจอยู่ ด้วยลมหายใจของปัจจุบันอยู่หรือเปล่า ถ้าน้องมีชีวิตอยู่ตรงนี้ น้องก็จะได้อยู่กับตัวชีวิต เพราะมันไม่มีชีวิตที่อื่นนะ ทำไมเราจะไปมีชีวิต นอกตัวชีวิตได้ไง เหมือนปลาที่อยู่ในน้ำแต่มองไม่เห็นน้ำ แสวงหาดิ้นรนกระโดดขึ้นมาบนบก ผลที่ได้ก็คือความตายเท่านั้น ความทุกข์ทรมาน เพราะว่าไม่ได้อยู่ในน้ำซึ่งเป็นธรรมชาติแท้ของมันเอง เราทุกคนนะครับมีศักยภาพที่อยู่ภายในเราแล้ว เราเกิดมาพร้อมกับ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่ธรรมชาติให้เรามา นั่นคือความสามารถที่จะเข้าอกเข้าใจธรรมชาติแท้ของตัวเราได้ เมื่อใดก็ตามที่เราหันกลับมาแล้วเฝ้ามองและเรียนรู้ธรรมชาติที่มันปรากฏขึ้นภายในเรา เมื่อนั้นเราก็ย่อมเข้าใกล้ความจริงมากขึ้นมากขึ้นทุกที เราใช้เวลาค่อนข้างมากนะครับกับโลกภายนอกเราศึกษาเราเรียนรู้เราสนใจอะไรภายนอกเยอะแยะเลย แต่เรามืดบอดที่สุดเลยกับโลกที่อยู่ภายในตัวเราเอง เราคงต้องถึงเวลามั้ง ถ้าเราอยากจะพบความจริงถ้าเราอยากจะเรียนรู้ความจริงนะ เราต้องกลับมาหาตัวความจริง ซึ่งตัวความจริงมันไม่เคยมีที่อื่นมันก็คือที่นี่ และเดี๋ยวนี้ ถ้ามันจะทุกข์มันก็ทุกข์ที่นี่ เราให้เห็นความทุกข์ที่กำลังเกิดขึ้นที่นี่เห็นจนมันดับไป ไม่เคยมีอะไรจีรังและยั่งยืน ทุกอย่างในโลกในชีวิตนี้ก็ชั่วคราวนั่นเอง มันแค่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ทันทีที่น้องได้ยินเสียงนี้เสียงนี้ดับไปแล้ว ไม่มีมันมีแต่ความต่อเนื่องของสิ่งที่ทยอยกันเข้ามาสู่ชีวิตเรา แล้วมันก็หายไป เราอยู่กับความชั่วคราวตลอดเวลา เมื่อใดที่น้องเห็นความจริงข้อนี้ น้องจะ ฉลาดขึ้น จะรู้ว่า เราอยู่อย่างเหนือความทุกข์ และความสุขด้วยได้อย่างไร ไม่ใช่การแสวงหาความสุขและทุกข์อีกต่อไปแล้ว แต่มันเป็นการอยู่อย่างเข้าใจว่าทั้งทุกข์และสุขเป็นธรรมชาติหนึ่งที่เป็นชั่วคราวเท่านั้นเอง เมื่อนั้นนะ พี่คิดว่าน้องจะค้นพบความมั่นคงของชีวิต แล้วน้องจะมีชีวิตที่แจ่มใส และสร้างสรรค์ได้ ก็อวยพรขอให้ทุกๆคน ได้ค้นพบสิ่งนี้นะ